สวัสดีครับวันนี้ช่อง Milk The Duck นะครับจะมาแนะนำวิธีนะครับเวลาเรากดพิมพ์เนี่ยครับที่จะพิมพ์เป็นเสียงนะเสียงพูดเนี่ยนะครับกดปุ๊บ มันไม่ยอมเป็นภาษาไทยนะมันเป็นแต่ภาษาอังกฤษ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วพอเราไปเลือกแป้นพิมพ์ให้มันเป็นเป็น Google ในเนี้ยครับบางเครื่องก็จะมีปุ่มกดตรงนี้ให้เลือกแป้นพิมพ์อันไหนสักอย่างนะครับเลือก Google เสร็จปุ๊บพอตอนเราเข้าไปอีกทีมันก็กลับมาหน้านี้อีกนะครับวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับให้เราเข้าไปใน setting ของเครื่องนะครับ เข้า setting ของเครื่องเนี่ยนะครับ setting เนี่ยครับเนี่ยการตั้งค่านะ เสร็จปุ๊บนะครับให้เราเลื่อนไปครับเลื่อนไปจนเจอคำว่าจัดการทั่วไปภาษานะครับเนี่ยนะภาษาและแป้นพิมพ์กดเข้าไป เข้ามาเสร็จเลยครับให้เราเลื่อนมาจนเจอคำว่าการตั้งค่าแป้นพิมพ์ซัมซุงนะกดเข้าไปเลย พอเข้ามาเสร็จนะครับเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างเลื่อนไปข้างล่างถ้าภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า voice input นะครับส่วนภาษาไทยนะมันใช้คำว่า ภาษาไทยใช้คำว่าเสียงที่เข้ามาอันนี้ครับเสียงที่เข้ามากดเข้าไปปุ๊บ พอเข้ามาในนี้นะครับมันก็จะมีให้เลือกแป้นพิมพ์นะปกติมันจะ default เป็น Samsung Voice Input ใช่ไหมเราไม่เอาเราเอา input เสียงด้วย Google เนี่ยครับพอเราเลือกอันนี้ปุ๊บทุกครั้งที่เรากดใช้เสียงนะมันก็จะเป็นของ Google แล้วนะครับที่มันสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาใน LINE นะครับเมื่อกลับเข้ามาใน LINE นะปุ่มอ่ะมันก็จะเป็นปุ่มเนี่ยเป็นไมโครโฟนเลยนะครับแต่พอตอนเรากดปุ๊บ ตอนนี้มันจะสามารถพิมพ์ตามภาษาที่เราพูดนะครับภาษาไทย อยู่ที่เราเซตนะถ้าเราเซตภาษาไทยมันก็เป็นภาษาไทยนะครับถ้าบางเครื่องที่เราเซตสองภาษานะบางทีก็ you can speak English มันจะเป็น English ด้วยนะครับ อ๋อขึ้นเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับก็ไปลองใช้กันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ